รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการคนกู้ภัยนะคะ รายการที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวของปฏิบัติการกู้ภัย และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ที่ต้องเสี่ยงตายและต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย ด้วยความรู้ความสามารถและความทุ่มเทของคนกู้ภัยค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีเหตุการณ์สุดระทึกของปฏิบัติการกู้ภัยมาให้ชมกันค่ะ ติดตามภารกิจกู้ภัยสุดระทึกของหน่วยกู้ภัยลำปาง ที่ต้องสนธิกำลังกันเข้าช่วยเหลือเหตุการณ์รถทัวร์เบรกแตก มีผู้บาดเจ็บหลายสิบราย ติดตามภารกิจผจญเพลิงของทีมกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับเปลวไฟที่สร้างความเสียหายนับล้านบาท
หน่วยกู้ภัยต่างๆ แล้วก็หน่วยดับเพลิงกำลังเข้าพื้นที่เข้าระงับเหตุอยู่ในขณะนี้นะครับ
ติดตามเหตุการณ์รถตู้เสียหลักตกข้างทางที่จังหวัดลำปาง ผู้โดยสารบาดเจ็บทั้งคันรถค่ะ
แจ้งว่ามีรถตู้เสียหลักลงข้างทางนะครับ มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
ออกจากกรุงเทพมา
ออกจากกรุงเทพมาจะกลับ
มา
หลับในหรือว่ารถ
หลับ
ก่อนที่จะไปชมเหตุการณ์ภารกิจกู้ภัยในรายการคนกู้ภัยวันนี้นะคะ ไปติดตามข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆจากคนกู้ภัยทั่วประเทศกันก่อนค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิฮุกสามหนึ่งนครราชสีมานะคะได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลสีคิ้วค่ะว่ามีอุบัติเหตุนะคะรถชนกันหกคันซ้อนค่ะมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากซึ่งในที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าสถาบันนิด้าฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครค่ะที่ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าสนับสนุนในที่เกิดเหตุค่ะเพื่อนำผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถออกมานำส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายและได้รับบาดเจ็บมากถึงสิบหกรายค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมูลนิธิพิทักษ์การจังหวัดกาญจนบุรีนะคะได้รับแจ้งเหตุมีคนจมน้ำบริเวณใต้สะพานลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะจึงจัดกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์เข้าดำเนินการในที่เกิดเหตุทันทีซึ่งการค้นหาในครั้งนี้นะคะเป็นการค้นหาใต้น้ำที่ยากลำบากมากมีการสนธิกำลังกันเข้าสนับสนุนการทำงานจากทีมดำน้ำจากหลายๆหน่วยงานกว่า ยี่สิบ หน่วยค่ะ ทำงานค้นหาสลับสับเปลี่ยนกันนานกว่า แปด วัน ท่ามกลางอุปสรรคต่างๆมากมายเพราะว่าแม่น้ำไทรโยคสายนี้นะคะเป็นแม่น้ำที่มีสายน้ำเชี่ยวแรงรวมถึงเป็นแม่น้ำที่มีระยะทางค่อนข้างยาวค่ะ ทำให้การค้นหาในครั้งนี้มีพื้นที่ในการปฏิบัติงานกว้างเป็นพิเศษนะคะและนานกว่า สิบ วันค่ะในที่สุดการปฏิบัติงานก็เป็นผลสำเร็จเมื่อเจ้าหน้าที่พบศพของผู้สูญหายเป็นหญิงอายุประมาณ สิบ ปี สร้างความเศร้าสลดให้กับญาติๆเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอชื่นชมและขอบคุณคนกู้ภัยจากทุกๆหน่วยนะคะที่ผนึกกำลังกันสามารถงมหาร่างของผู้เสียชีวิตจนกระทั่งนำขึ้นมาแล้วก็ส่งมอบให้กับญาติเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ ที่เหตุไฟไหม้เรือประมงชื่อเรือสยามมีชัยสามหนึ่งนะคะบริเวณอ่าวปากน้ำชุมพรระหว่างเกาะทะลุกับเกาะง่ามใหญ่ค่ะมีลูกเรือบนเรือสามสิบหกชีวิตนะคะต้องกระโดดน้ำลอยคอขอความช่วยเหลือค่ะจนกระทั่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทางทะเลปากน้ำชุมพรและเรือตำรวจน้ำต้องเข้าดับไฟบนเรือดังกล่าวกลางทะเลท่ามกลางไฟไหม้รุนแรงและอุปสรรคที่มีคลื่นสูงนะคะ และในระหว่างที่ดับไฟก็ต้องช่วยเหลือลูกเรือที่ลอยคออยู่ในน้ำและสามารถช่วยเหลือไว้ได้ทั้งหมดค่ะ และพาลูกเรือทั้งหมดเข้าฝั่งที่ปากน้ำชุมพรเรียบร้อยส่วนเรือลำเกิดเหตุนะคะไม่สามารถดับได้ทันค่ะไฟไหม้เสียหายทั้งลำและจมลงสู่ทะเลในเบื้องต้นก็ต้องปล่อยซากไว้ก่อนนะคะและจะหาทางดำเนินการกู้ซากเรือขึ้นมาต่อไปค่ะ ภารกิจของคนกู้ภัยนั้นไม่เว้นนะคะ แม้กระทั่งการช่วยชีวิตของหมาแมวค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การนะคะ แผนกชุดเฉพาะกิจช่วยเหลือหมาแมว ได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนค่ะ ขอความช่วยเหลือว่ามีหัวสุนัขนะคะ ติดล้อจักรยานปั่น ร้องทุรนทุราย จึงจัดทีมบิ๊กชิปหนึ่งออกให้การช่วยเหลือค่ะ ซึ่งเมื่อไปถึงนะคะ ก็พบว่าเจ้าลูกสุนัขตัวนี้นะคะ ร้องครวญคราง ขอความช่วยเหลืออย่างทุรนทุราย เพราะว่าส่วนหัวของมันเข้าไปติดระหว่างขาปั่นของจักรยานค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยตัดสินใจใช้สารหล่อลื่นนะคะ เทใส่บริเวณที่ลูกสุนัขตัวนี้ติดอยู่ แล้วค่อยๆดึงหัวของลูกสุนัขออกมาได้ ท่ามกลางการเอาใจช่วยและลุ้นของเจ้าของสุนัขค่ะ ในที่สุดนะคะ ก็สามารถช่วยเหลือเจ้าสุนัขตัวนี้ออกมาได้ และนำส่งโรงพยาบาลสัตว์เพื่อช่วยเหลือต่อไปค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกภาพข่าวทุกเหตุการณ์และทุกปฏิบัติการกู้ภัยจากคนกู้ภัยทั่วประเทศค่ะ
ช่วงหน้าพบกับชนสยองรถทัวร์เบรกแตก ดับสามเจ็บยี่สิบเก้า